สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองมาแนะนำค่ะ คันนี้เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ รถปี 1995 ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ มาดูสีสันรอบคันก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนเทานะคะ สีสันรอบคันถือว่าสวยงามนะคะ มีขีดข่วนริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ สีมีทำมาบ้างบางจุดนะคะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะคันนี้ ห้องเครื่องสะอาดดีนะคะ พวงมาลัย power นะคะ เครื่องดีนะคะ ขับทางไกลสบายนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหัก แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เครื่องเล่น MP3 เล่นได้นะคะ คันนี้ ไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ประตูปิดแน่นไม่มีประตูตกนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ คัสซีไม่มีผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ คันนี้ได้แม็กเลเนอร์ไปด้วยนะคะ โดยรวมถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นเอกสารชุดโอนลอย คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงค่ะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 082-0437519 ค่ะ คันนี้รถอยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ